แต่มีเน้นเน้นนี่มีเน้นมาให้พิเศษ โตนี่สิไปบน โตนี่สิไปล่าง เน้นบนมาอยู่หนึ่งหางคุณพ่อคุณแม่ ส่วนเลขล่างนะคะ น้องโอเล่เน้นเน้นไปที่พร้อมย้ำมาพร้อมว่าอย่าลืมไปหาลอตเตอรี่ไว้นะคะฟ้าวหยิบฟ้าวจับลอตเตอรี่ไว้เด้อก่อนมันสิเบิดแผงว่าซั่น สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับเซียนซองคือเก่าคุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้นะคะ มาพบมาเจอกันช่วงบ่ายๆเนาะบ่ายๆแดดแก่ๆนะคะ โอ้ยบัดย่ามฝนกับฝนโพดฝนโพคุณพ่อคุณแม่ ตก 3-4 มื้อกับบ่เศร้านะคะ บัดย่ามแดดกับแดดเป็นตะสั่ง แดดคักแดดแน่นะคะเซียนซองจนบ่กล้าออกนอกเฮียน ย่าน ใหม่หั่นนะย่านละลายคุณพ่อคุณแม่ฮ้อนคักฮ้อนแน่ โอ้จังใดกับฝากคุณพ่อคุณแม่ดูแลสุขภาพเนาะฮ้อนก็ฮ้อนโพดนะคะ ฝนก็ฝนโพดย่ามหนาวก็หนาวมากนะคะ จังใดกะดูแลสุขภาพกันนำนะคะ เปิดคลิปมากะจมให้ฟังโลด <laughs> จากมันยังนี่เซียนซองมาสั่นคุณพ่อคุณแม่ว่า เว้านัวหัวม่วนกันคุณพ่อคุณแม่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ยังคงเป็นแนวทางเลขรัฐบาลไทยอยู่เหมือนเดิมนะคะก่อนหน้านี้นะคะเซียนซองได้ลงแนวทางของเซียนโคราชเนาะจังใดผู้ใดที่ยังบ่เห็นคลิปนะคะจังใดก็ฝากเข้าไปเบิ่งแนวทางของพ่อนำนะคะ เลขรัฐบาลไทยของเซียนโคราชนะคะ ฝากเข้าไปเบิ่งเข้าไปพิจารณาแนวทางของเพิ่นนำนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นแนวทางเลขรัฐบาลไทยเนาะของน้องโอเล่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ งวดนี้นะคะน้องโอเล่มีที่เด็ดมาให้อีกแล้วนะคะ มีที่เด็ดมาฝาก FC อีกแล้ว จากที่เซียนซองเบิงนะคะโตเลขหน่อยพร้อมคุณพ่อคุณแม่น่าสนใจพอสมควรนะคะ หลายท่านหลายคนอยากรู้แล้วนะคะบ่อยากให้เซียนซองเว้าหลายใหญ่ห่างเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแล้วนะคะก่อนสิไปรับชมรับฟังจังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เซียนซองนำแน่นะคะและกะที่สำคัญเนาะคุณพ่อคุณแม่ เบิ่งโฆษณาให้กันนำนะ <laughs> การที่คุณพ่อคุณแม่เบิ่งโฆษณาให้จนจบนะคะบ่กดข้ามโฆษณานั่นล่ะ เป็นค่าน้ำมูกน้ำมันเป็นค่ากับข้าวให้เซียนซองนะคะจังใดกะฝากเบิ่งให้นำแน่เนาะอ่ะเฮามาเบิ่งแนวทางของน้องโอเล่กันดีกว่านะคะ แนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะ ประจำงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ของน้องโอเล่ค่ะ งวดนี้ น้องโอเล่นะคะให้เลขชุดร่วมมากคุณพ่อคุณแม่ ชุดร่วมนี่ก็คือไปทั้งบนทั้งล่างในชุดเดียวนะคะบ่ได้แยกบนแยกล่างมาให้ แต่มีเน้นมาให้อยู่คุณพ่อคุณแม่นะคะถ้าฟังกันก่อนนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ ตัววิ่งตัวรูดนะคะ น้องโอเล่ให้มา 2 ตัวด้วยกันค่ะ น้องโอเล่บอกว่าเด่นวิ่งรูดไปที่6กับ7นะคะให้มา2โตนะคะแต่บ่ได้มีเน้นมาให้ว่าโตใดเด่นกว่าหมู่หั่นนะน่าจะเด่นพอๆกันนะคะ6กับ7นี่ เด่นทอกันว่าซั่น แล้วก็ให้เลข3โตมาให้ FC พิจารณานำนะคะ1 2 3 4 5 6 7หางด้วยกันคุณพ่อคุณแม่ เลข3ตัวนะคะก็มี5 6 7 5 6 0 3 4 7 4 7 7 6 7 7 0 5 7แล้วก็670ค่ะ7หางนะคะน้องโอเล่มีตัวเน้นมาให้อยู่คุณพ่อคุณแม่เพิ่นเน้นอยู่3หางเน้นๆนะคะเน้นไปที่677 057แล้วก็670ค่ะ อันนี้คือ โตเน้นนะคะในส่วนเลข3โต เน้นธรรมดาอันนี้คือเน้นธรรมดาคุณพ่อคุณแม่3หาง แต่มีเน้นเน้นนี่ <laughs> มีเน้นคักเน้นอีกนะคะน้องโอเล่เน้นแห้งเป็นพิเศษนะคะ677ว่าสั่น เน้นคักเน้นแน่คือในส่วนตัวน้องโอเล่นี่มักแห้ง677นี่มักโกมูนะคะมักแห้งเป็นพิเศษนะคะในส่วนเลข3ตัวเนาะ อ่ะบานนี้เฮามาเบิ่งในส่วน เลขจับคู่นะคะ เลข2ตัวเลขจับคู่นะคะในงวดนี้นะคะน้องโอเล่ให้มาทั้งหมด6หางเท่านั้นเอง แค่ๆเลยนะคะ6หางเท่านี้คุณพ่อคุณแม่6หางนี่ก็มี57 77 67 50 06และก็70นะคะอีกครั้งหนึ่งเนาะ57 77 67 50 06แล้วก็70ค่ะ มี6หางเท่านี้นะคะในส่วนเลขจับคู่เลข2ตัวของน้องโอเล่เนาะ น้องโอเล่มีเน้นๆให้นะคะชอบส่วนตัวนะคะไปที่77 50แล้วก็70ค่ะ เพิ่นเน้น3หางนะคะมักแห้งอยู่3หางนะคะ แต่แค่นั้นยังบ่พอนะคะ เลขชุดนี้ชุดร่วมแล้วนะคะแต่น้องโอเล่มีเน้นมาให้พิเศษ ส่วนโตน้องโอเล่นะคิดว่าโตนี่สิไปบนโตนี่สิไปล่างนะคะ เน้นบนมาอยู่หนึ่งหางคุณพ่อคุณแม่ในส่วนเลขจับคู่ น้องโอเล่บอกว่า เน้นบนไปเลยนะคะเน้นบนไปที่77ว่าสั่น มักแห้งน้องโอเล่คิดว่า77นี่ สิมาบนความรู้สึกน้องโอเล่ว่ามาบนคักๆนะคะในส่วน77เนาะ ส่วนเลขล่างนะคะน้องโอเล่เน้นๆไปที่50คุณพ่อคุณแม่ 50นี่คิดว่าสิลงล่างว่าซั่น พร้อมย้ำมาพร้อมว่า50นี่ อย่าลืมไปหาลอตเตอรี่ไว้นะคะ ฟ้าวหยิบฟ้าวจับลอตเตอรี่ไว้เด้อก่อนมันสิเบิดแผงว่าซั่นน้องโอเล่ว่า อันนี้ก็คือส่วนตัวน้องโอเล่เนาะเพิ่นเน้นมาให้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะตัวเลขที่น้องโอเล่ให้มานี่เลขจับคู่ก็มีแค่6หางเท่านั้นคุณพ่อคุณแม่ไปทั้งบนทั้งล่างกับบ่เสียหายนะคะก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะอ่ะเดี๋ยวเซียนซองขึ้นตัวเลขให้ตรงนี้นะคะนี่ อ่านซื่อๆนะคะ FC ก็อาจจะจดบ่ทันนะคะเบิ่งบ่ทันฟังบ่ทัน แคปหน้าจอเอาตรงนี้เลยคุณพ่อคุณแม่นะคะขึ้นตัวเลขให้ตรงนี้เลยนะคะสำหรับแนวทางเลขรัฐบาลไทยของน้องโอเล่ในงวดนี้นะคะถือว่าตัวเลขบ่หลายนะคะนับตัวจับคู่นี่แค่6หางเท่านั้น พร้อมเน้นย้ำมาอีกพร้อมนะคะมีเน้นให้คุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะถ้ามักคือน้องโอเล่ก็จัดเนาะถ้าขัดก็ผ่านนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือจังที่ว่า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะเอาไปประกอบการตัดสินใจเนาะบ่มีหยังมากการันตีคือเก่าหั่นละคุณพ่อคุณแม่ว่าเลขเพิ่นจะมา 100% นะคะแต่ที่น้องโอเล่ปล่อยมานี่คำนวณได้ตัวเลขมาจังซี่ก็เลยเอามาแบ่งปัน FC ซื่อๆนะคะเพื่อมีคนมักคนชอบนำนะคะจะได้ ประกอบการตัดสินใจนะคะอ่ะชัดเจนเนาะสำหรับแนวทางเลขรัฐบาลไทยของน้องโอเล่ เดี๋ยวเซียนซองตามให้อีกคือเก่าคุณพ่อคุณแม่นะคะคลิปนี้นะคะแนวทางนี้ที่น้องโอเล่ปล่อยมาในมือนี้ก็ถือว่าเป็น คลิปแรกเนาะเป็นต้นงวดนะคะถือว่าเป็นชุดต่องวดของน้องโอเล่แต่เซียนซองบ่รู้ว่าน้องโอเล่สิมีโค้งสุดท้ายบ่นะคะสิมีการเปลี่ยนแปลงบ่หรือจะมีตัวเลขที่ดีที่เด็ดอีหยังมาฝากคุณพ่อคุณแม่บ่นะคะจังได๋เฮาก็ต้องคอยติดตามอยู่เรื่อยๆเนาะว่าน้องโอเล่สิมีเพิ่มเติมหยังนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะท้ายคลิปนะคะเจนสองก็ต้องขอขอบคุณเหมือนเดิมค่ะคุณพ่อคุณแม่ขอขอบคุณ FC แฟนช่องบุญนำโชคทุกท่านทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้คอยกดไลค์กดแชร์นะคะกดคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะมื้อนี้ก็ยังเหลือแนวทางอีกหลายแนวทางคุณบอกคุณแม่แต่ก็บอกบ่ได้ว่าจะเป็นของผู้ใดแน่นะ <laughs> เดี๋ยวจะลองตามแต่ละแนวทางให้นะคะกะฝากคุณพ่อคุณแม่คอยติดตามไว้กดกระดิ่งไว้นะคะพอเซียนซองลงคลิปปุ๊บกะฝากเขามาเบิ่งนำแนว่าสิเป็นแนวทางของผู้ใดเนาะเป็นแนวทางดีๆคือเก่าหั่นละคุณพ่อคุณแม่อ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะเซียนสองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณค่ะ